พี่นางเดียนตอนนี้เป็นกำลังซีเป็นแังไดแส้แส้เนาะขี่ยำจีนอึ๊บลักกินเลยนี่เจ้าของบลบอกอีกลักกินเลยบรรยากาศพี่นาะโอ้ยสวยดูคนนี้สวยงามดีใบไม้ใบงานชี้งามพี่น้องเขียวงามขนาดเลยอ่ะพี่น้องสบายพี่น้องขอบกับเปาวสุก ตอนนึ่งพี่น้องตอนนี้บาสุกาอยู่เมืองหน้ากายพี่น้องแข,งข่งขนะ้ามวดครับมีบาสุกมาเล่นกับน้องแอนนาสาวสวยอยู่เมืองหน้ากายครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปรอเพื่อน่าเพื่อนกำลังเห็นอย่างนาะงส่วนนี้ก็จะเป็นช่วงแรง,งแรงวพี่น้องตอนนี้เป็นโมนงแล้ว16.44นาที้วพี่น้องปาเกือบ17โมงเนาะเกือบช่วงแรงนะครัมารอเบื่องเออเบืนองมารอเดี๋ยวเรามาเบิง้งเพื่อนมาเพื่อนกำลังเห็นอย่างกันอยู่พี่น้อง าก็สบายดีกําลังเป็นอย่างนี้นะนี่น้ำจีนน้ำจีนนะในหัวกระหูกนี่พี่น้องนี่น้ำจีนสาวสวยเอาเลยเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเห็นน้ำจีนกันแล้วเพี่น้องเนาะไปเลยเอ๊เห็ดน้ำจีนมันคืออันแบบมันนั่นงร้อยนันคือแบบมันทางเห็ดแบบำ น้ำยำมามีแต่ต้มอันนี้ก็ใส่น้ำยำมาแล้วกันเต่ลุกเลยเนาะเดี๋ยวไปนอนเป็นกันเลยห้ยำจีนกันตามสบายเลยตามสบายเลยก็เหมือนกันนี้บุฮงหูด้วยน้ำพอนล่เป็นอันหม้ออบทำอนเออเห็นยูเห็นกันจะโฆษณาอยู่อันมันมีซ้วบเข้าไปแม่นแบบหม้อปิ้งป่ะหม้อจีนป่ะมีเหมือนกับมีอบมีเหมือนกับมีเนาะคล้ายปุ๊บนะนะ ี่นอ้องกำลังต้มน้ำนั่นเองน้ำนั่นเองจะอันนี้ก็จะเป็นผักบงนะพี่เนาะผักบุ้งนั่นเองผักบุ้งอันนี้ผักกาดหัวผักกาดห่อผักกาดัวผักกะลามะลาโอ้พวกเออผักกะลาปี๋เนาะผักกาดห่อตั้งแฮงเอกเนาะเออ อ่ยังไอ้อันนี้ว่านำนำอะไรนะอันนี้อันเป็นเพื่นเนว่าแจ้สเสสวนหรอเจ้่านจำจีนแจยำจีนหลงีนมันก็จะเปลี่ยนซื้ออันนั้นรเนาะกินยำจีนะไเนาะซื้อจีนเลยแจ่ยำจีนอะแซ่บน่ยกิกินออะปกติไดกินยำจีนแต่ร้อนบาคุงามๆนะนี้ ช่วงนี้เห็นย <bul b> <methodology> ุงอันนนอันยุงเงาไหมเอยงเงนขายเครื่องขายื่องยสาส่วนเะากำลังต้มน้ำนินามันเนียน้งอันนี้ไม่เนยหัวพับหอมเนาะหัวทับหัว เอาเห็ดเอาเห็ดือปาไปเลยสีานะเฮ็ดืุปปาแห้งอะนะไม่ท้าจะกินแล้วมาใส้น้ำหรนอไแม่แม่เห็ดป้าในนี้ก็ได้ได้แค่เนาะได้หละอย่างยเหนไหมเอาอคือใส่ใบเถเอ็ เ,เ,เฟินแล้วก็ใส่นะใส่แป๊บเดียวอะไรหรือเป่าเข้าวต้มมาแล้วบางอย่างอือเยอะใครจะไปจะเป็นแฮนด์ขายของใครจะไปฟของเขาอ่ะอเดี๋ยนี้เดี๋ยวแล้วมาเราเบ,บิง้งขึ้นตาตาเป็นอย่างนี้ละปลาแกงน้อยปลาแกงน้อย<ม>เออถุงนึงเท่าไหร่ละเออ 呃，两组是吧？两组。嗯，来来来。嗯。<laughs> 嗯 ได้ขายดีเนานนะมาจอนเดี๋ยวสิมาเลยเดี๋ยวนี้นะี่นัออ่นแหละทีนี้สองถุงแล้วเดี๋ยวเสียบตื้อถุงนึงล่นะเดี๋ยวตื้อถุงนึงอ้าวยังโอเคครับแต่ละรับใจเออเดี๋ยวพี่น้องโอ้สามน้อยนะกายมาขายปลา เดี๋ยวอันกคือหาน้องแอนแน่น้องแอน,น,อนอแอน,น่สาวนากายเฮาเดินขายของซ้ำนั่นอีกนะที่นี้ก็จะเป็นสวนไปพี่ไปดูน,นี่ทำอะไรดูสวนเป็นก่อนดักบัวละพาดอกบัวละพา แมกเผ็ดพี่น้องผักหอมลาบนั่นเองนี่ผักหอมลาบแล้วก็ตะไคร้โอ้มีหลายหลายอย่างเลยพี่น้องมีกับผักแมกบวบแต่โมฮัวทางไทยเพิ่มเอิญว่าไม่เอิญว่าอันเป็นอย่างพี่น้องอันนีโโ้บมฮัวบมฮัวทางไทยเพิ่มเอิญว่าเป็นอย่างเนาะ ยอดผักอืมีหลายอย่างเลยอันนี้กับผักหอมเนาะหอมทางบ้านบาซูเปอรเอ็นผักหอมบัวเป็นพี่น้องผักหอมบัวเนาะแม่อะไรเนาะทางไทยกับผักหอมบัวบาพี่น้องผักหอมบัว เพียโต้ตแอนนามีหลายอย่างเลยเนาะส่วนนี้แบเพียมีหอนแมกมอนพี่น้อยแมงมอนนี่ทำมาลักกิดแมงมอนเพิ่งกับเนาะอึ้บลักกิดเลยนี่เจ้าของบอบอกอีกลักกิดเลย ลักกินบ้า,างบ้างเจ้าของก็เจ้าของบ้าาบอกเลยลักกินเลยพี่น้องมีหลายอย่างพี่น้องต้นบางนาบางนาก็มีพี่น้องแมงมานี่นี่พี่น้อง มันจะตกแล้วกินซาพี่นงดึงเลยลดเลยหวาน <c oughs> อืมงามถึรอกำลังเปลี่ยนไมหมเนาะกำลังเปลี่ยนแงน,น้อยอยู่เนาะอืมเนาะมักแล้วอลลโอ้ขาดขาด,ขาดหีกน้าง มีบักมีต้นหลงโยมกำลังขึ้นไปพี่น้องอืมกลับีปนองกับประมาณนี้พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวกลับไปเบิกน้องแอนนาวาเพื่อนเสร็จแล้วระบอเนาะเสร็จแล้วะบอ สาวสวยนากายของเฮาแล้วรบ anyway> euh. ี่น้องกำลังเนาะกำลังกำลังจะเล้วนั่นเองเห็นนะนี่พ้บ้ามาจีบ้าสมนีไม่มีเห็นบ้านเะพี่ดาวพวบ้าเงามงามเลยอืม หนึ่งแท่งก็ลงแล้วกับมันใส่อากาศที่อัดใส่เลยนะเลยใส่ใสายเลยเดี๋ยวหั่สิมาเบิงเคนกลิ่นเนาะหัวย่อหัวปานนั้นบ่ปานนั้นเออถึงมซุปแล้วันนี้เห็นไหมซุปแล้วเอ้โหดูดูดูลวกเนาะต้องลวกแต่ว่านี่ก็ต้มดูดแล้วต้มดุดแล้วซุป มึงก็ม <gauche> evet. ีไก่อ <cheer extraord inaire> okay okay. ีกเนาะมีไก่มีพักมาตีนไก่กับวปีกมันเส็จแล้วก็แจีวใสร็จแล้ว โอเคเป็นรักกินแมกแมงมั้ยังก็หมงมองนเมืมอ่อ <laughs> กี้เป็นรักกินบมงมอง้อนเสร็จเรียบร้อยเนาะยังยังขั้นตอหนึ่งนะเอ้ยังขั้นตอนสุดท้ายแม่นี่มากกินน้ำบอแบบนี้บ่แม่ไม่ได้กินแม่กินเพเดียวแบบนี้อืม กระเที่ยวว่ายำฉีนเป็นพิเศษตอนนี้นแล้วกระเทอวา่าสำเร็จเป็น,นไปไดน้นะ,นะกินแล้วมึงด้วยันนี้น <c oughs> อ่ะพี่น้งองกระเที่ว่าสำเร็จนเนาะกระเที่ว่าสำเร็จ ตามด้วยพักข้าวทองเนาะนี yes. ่ก็ถือว่าสำเร็จแล้วน่ะพี่น้องเดียนตอนนี <S <S <skal 04> ้เป็นกลังทีเป็นยังไงเสบเส็พเนาะกินยำจีนเ้ย แต่เสบขนาดเลยเป็นเสียงพปานยำไปนอ,อะะกประมาณนี้พป่น,นะประมาณนี้เนาะสำรัคนนลิปหน้าเบิกน้องเห็นไหมกินข <ś c oughs> ้าวสวยล้วข้าวแรกวันนะี้เป็นยำ <ś c oughs> จีนแีองเนะาะเป็ยำจีนไง,นะนยนอ,งนะอยากลิปนี้ไปก่อนนะสบายดีเ <ś c oughs> สร็จแน้ว บเข้บใจเด้อแน่ๆมันต้องกินแบบนี้ให้สุกินะนะ,ะไรเยี้ย <c oughs> กินเลยนกะร่างใหม่กินเลยอืออันนี้ข้าวสวยของเพื่อนเลยพี่น้องข้าวสวย <c oughs> ข้ขาวสวยเป็นข้าวข้ามแล้วพี่น้องข้าวแรงแล้ว <c oughs>